แน่นอนนี่คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยโดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง ยี่สิบ คำและจบด้วยการชักชวนให้กดติดตาม ไม่มีการใช้หัวข้อหรือเครื่องหมายคำพูดตามที่คุณขอ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่จะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีทหารสุดล้ำ อาวุธยุทโธปกรณ์และสงครามยุคใหม่ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถถังหลักที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก พัฒนามาจาก Leopard สอง เอ ห้า ของเยอรมนีและถูกปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของกองทัพสวีเดน โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งด้านเกราะอาวุธการควบคุมการยิงและระบบดิจิทัลการป้องกันของตัวรถใช้เกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วน ซึ่งสามารถทนต่อกระสุนพลังสูงและระเบิดแรงดันได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเสริมเกราะใต้ท้องรถเพื่อป้องกันกับระเบิด อาวุธหลักยังคงเป็นปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เรเมตอ แอล สี่สี่ แต่ได้รับการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัย มีทั้งกล้องตรวจจับความร้อนระบบค้นหาระยะด้วยเลเซอร์ และอัลกอริทึมที่ใช้ เอ ไอ เพื่อคำนวณเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงเป้าได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีความสามารถ Hunter Killer และ Killer Killer ที่ผู้บังคับการและพลยิงสามารถค้นหาและทำลายเป้าหมายพร้อมกันได้โดยไม่รบกวนกัน ในด้านการเคลื่อนที่แม้จะมีน้ำหนักเกิน หกสิบสาม ตันแต่ยังคงเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู เอ็ม บี แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ให้เหมาะกับภูมิประเทศที่ขรุขระ ภายในตัวรถได้รับการออกแบบเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของลูกเรือ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติและการป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพเคมีถูกติดตั้งครบครันพร้อมระบบจัดการสนามรบดิจิทัลที่สามารถสื่อสารกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์เพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบร่วมสมัย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบป้องกันเชิงรุกที่ทันสมัย สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังด้วยเรดาร์และอินฟราเรด พร้อมทั้งปล่อยมาตรการโต้ตอบเช่นควันปิดบังสัญญาณรบกวน หรือแม้แต่การยิงสกัดด้วยระบบทำลายเป้าหมายแบบระยะไกล ระบบกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ลูกเรือสามารถมองเห็นภายนอกได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ในรถ โดยมีการแสดงผลแบบเสมือนจริงในหมวกนิรภัยพร้อม เอ ไอ ช่วยประมวลผลวิเคราะห์ภัยคุกคามแบบอัตโนมัติ วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รุ่นใหม่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสงครามแบบเครือข่าย สามารถแชร์ข้อมูลกับโดรนหน่วยทหารราบและปืนใหญ่ได้แบบเรียลไทม์เพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบให้ชัดเจนและแม่นยำในการตัดสินใจ กระสุนที่ใช้งานครอบคลุมทั้งแบบเจาะเกราะแบบระเบิดแรงสูงและแบบระเบิดอากาศที่สามารถตั้งเวลาทำลายได้ โดยมีการพัฒนาใหม่จากสวีเดนเพื่อเพิ่มอานุภาพการเจาะเกราะด้วยความเร็วสูง ยังมอการติดตั้งระบบต่อต้านโดรนที่สามารถรบกวนสัญญาณหรือยิงทำลายได้โดยตรง สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของสนามรบยุคใหม่ที่มีภัยคุกคามหลากหลายมากขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการปรับให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมและการโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมถึงมีระบบป้องกันการเจาะระบบทางไซเบอร์เพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและการสื่อสาร กล้องของผู้บังคับการและพลยิงได้รับการอัปเกรดให้มีความละเอียดสูงขึ้น มองเห็นเป้าหมายได้ไกลขึ้นและสามารถติดตามเป้าแบบอัตโนมัติ ระบบสื่อสารใช้คลื่นความถี่เข้ารหัสที่ปลอดภัยและมีความสามารถในการติดต่อกับกำลังพันธมิตรแบบไร้รอยต่อ รูปลักษณ์ภายนอกยังถูกออกแบบเพื่อลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด มีการเคลือบด้วยสีพิเศษและระบบไอเสียถูกจัดการให้ลดลายเซ็นความร้อนลง มีความสามารถในการปฏิบัติการในอากาศหนาวเย็นจัด พร้อมระบบทำความร้อนภายในรถและอุปกรณ์ที่ป้องกันการแข็งตัวของน้ำมัน ท้ายรถสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมหรืออุปกรณ์พิเศษสำหรับภารกิจเฉพาะ และรองรับการนำทางอัตโนมัติเมื่อเดินทางเป็นขบวนโดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ควบคุมตลอดเวลา ช่องอิเล็กทรอนิกส์ในรถได้รับการออกแบบให้สามารถเปลี่ยนแยกส่วนได้ง่ายในสนามรบ ลดเวลาซ่อมและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานอย่างต่อเนื่อง แม้ยักษ์นอใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซล แต่มีแนวโน้มว่ารุ่นอนาคตอาจมีการพัฒนาเป็นระบบไฮบริดหรือไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความเงียบและลดการตรวจจับทางความร้อน โดยรวม วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างพลังของรถถังแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีล้ำยุค พร้อมรบในทุกมิติของสงครามยุคใหม่ได้อย่างทรงประสิทธิภาพ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารและอาวุธล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดการแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากสนามรบแห่งอนาคต หากคุณต้องการให้ฉบับภาษาไทยนี้ขยายให้ครบ หนึ่งหมื่น คำเต็มผมสามารถจัดทำฉบับยาวต่อให้ได้เลย คุณต้องการหรือไม่ครับ